อาจารย์มาอีกคำถามหนึ่งครับตอนนี้อินฟูเกิดขึ้นเยอะมาก
ใช่
อาจารย์มีวิธีเรียนอาจารย์ดูหน่อยไหมว่าอีนี่ตอแหล อีเนี่ยจริงอีเนี่ยช่วยเหลือเราอีหาเนี่ยตอแหล เงี้ยอาจารย์ เราจะดูยังไงเวลาเราจะไปเลือก
อันนี้เราส่วนตัวหรือเปล่าหรือเดิม
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้คนไปเลือกเชื่ออินฟูบางคนแล้วก็โดนตบทรัพย์คิดว่า
ใช่
มันทำคอนเทนต์ไปวัดไงมันทำคอนเทนต์ไปกฐินไงกูก็นึกว่ามันเป็นคนดีแต่ที่แท้อีนี่ตอแหลอย่างเงี้ยอาจารย์
เออ เออ ใช่ เออแล้วจะดูยังไง
เราจะเลือกยังไงอ่ะเลือกติดตามคนยังไงอ่ะ
มึงดูตัวมึงเอง
ดูตัวละคร
ง่ายที่สุดคือดูตัวเอง
กูตอแหลหรือเปล่าเนี่ย
คือเราจะดูคนอื่นตอแหลคำถามคือเรายังตอแหลอยู่เลยจะดูใครได้ เข้าใจป่ะ คือเราก็ยังตอแหลใส่คนอื่นอย่างเงี้ย
ถูกไหมคะ
เพราะนั้นวิธีการเราไม่ต้องไปดูพระพุทธเจ้าเนี่ยให้วัดความดีความเลวให้วัดที่ตัวเอง
ฮะ
อย่างเกณฑ์ของกุศลกรรมสิบในการวัดความเลวความชั่วของคนอื่นหรือในการวัดความเลวความชั่วของตัวเองเนี่ยพระองค์เนี่ยไม่ให้ไปวัดใครให้วัดที่ตน แต่เมื่อวัดที่ตนแล้วเรารู้แล้วว่าเราดีเราเลวเนี่ยให้พยายามฝึกพิจารณาตามหลักกุศลกรรมสิบเพื่ออะไรเลือกคบคน ดังนั้นกุศลกรรมสิบเนี่ยมันพอจะมองออกได้แต่เราไม่ตัดสินเขาแต่เราพิจารณาในตัวเราเองเราไม่ไปตัดสินเขาว่าเขาเลวเขาชั่วแต่เราพิจารณาว่าคนนี้ไม่ควรคบอย่าเข้าไปยุ่งอย่าไปคบคนพาลควรคบบัณฑิตอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนาปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังรู้จักคบคนบัณฑิตอย่าไปคบคนพาลเพราะฉะนั้นคนพาลเนี่ยจะพาเราไปในที่เสื่อมที่ต่ำเราสามารถดูได้อย่างเนี้ยถ้าสมมุติเฉยๆ
ครับ
อันนี้คือเลวทรามต่ำช้ามาก อันนี้ฝั่งนี้คือดีสุดๆอันนี้สมมุติยกตัวอย่าง ระหว่างเราสามารถมองออกเนี่ยแสดงอากัปกิริยาอาการชัดเจนว่าเป็นคนเลวคนชั่วคำถามที่ถ้าเราเห็นชัดเราพิจารณาจากหลักเหตุและผลเราจำเป็นต้องเดินไปด่าเขาไหมว่ามึงมันเลวมันชั่วกูไม่คบมึงหรอกไม่ต้องเราสงบเสงี่ยมเจียมตัวที่ตัวเองปิดไว้ที่ตัวเองแล้วพิจารณาเองว่าโอเคเราหลีกจากคนนี้ดีกว่าเรามาคบกับคนนี้ดีกว่าเพราะคนนี้น่าจะพาเราไปที่ดีมากกว่า พระพุทธเจ้าจึงสอนหลักคำพูดอีกอย่างหนึ่งว่าความเลวความชั่วของคนอื่นพยายามอย่าพูดแม้คนพยายามจะถามเราแค่ไหนก็ตามไม่ต้องพูดความเลวความชั่วคนอื่นแต่ความเลวความชั่วตัวเองพูดออกก่อนเลยประจานตนเองเลยในความเลวความชั่วของตัวเองเพื่อระงับยับยั้งความเลวความชั่วของตัวเองจะได้ไม่กล้าทำไงเพราะเวลาพูดความเลวความชั่วตัวเองมันจะอาย
อืม
ในเมื่อวันหนึ่งเกิดความอายจะกล้าทำไหมก็ไม่กล้าทำดังนั้นความเลวความชั่วคนอื่นไม่ต้องพูดความเลวความชั่วตัวเองพูดเยอะๆอีกกรณีหนึ่งความดีตัวเองไม่ต้องพูดเยอะความดีคนอื่นเนี่ยพูดเยอะๆเยินยอสรรเสริญเข้าไปเลยเขาเป็นยังไงเป็นคนดียังไงแต่ความดีตัวเองแม้มีคนพยายามถามแค่ไหนก็ตามไม่ต้องไปเล่าให้คนอื่นเล่าความดีของเราแทนเพราะฉะนั้นให้จำบริบทวาจาแบบนี้ไว้เป็นวาจาสุภาษิตไม่ใช่วาจาทุภาษิตและเราจะสามารถตัดสินได้เลยว่าตัวเราเนี่ยดีแล้วเราควรจะคบคนดีแบบไหนนี่ดีที่สุดแบบนี้ทำที่ตัวเอง
อาจารย์ขออีกนิดนึงได้ไหมผมว่าอันนี้คนอยากรู้คนชอบทำคอนเทนต์ไปวัด ชอบทำคอนเทนต์ทำบุญ
อันนี้หนูก็อยากรู้
ชอบทำคอนเทนต์ทำบุญมากแล้วกูไม่รู้ว่ามึงทำบุญจริงหรือเป็นคอนเทนต์บางคนอย่างนี้นะอาจารย์โพสต์เฟซบุ๊กวันนี้ฉันจะปิดวาจาเข้าวัดพรุ่งนี้มึงถ่ายแต่มึงไปทำบุญใส่บาตรอะถ่าย
ถูก
story
อันนี้จริงอันนี้จริง
ถ่าย story แล้วก็นั่งสมาธิอย่างเงี้ยมึงก็ไปใช้พระถ่ายให้มึงอะนะฮะนั่งสมาธิอย่างเงี้ย
ใช้พระถ่ายเลยเหรอ
แล้ว นั่งพระถ่ายให้มึงนั่งสมาธิอย่างเงี้ยแล้วก็มาโพสต์แล้วคนก็สาธุสาธุสาธุอีพวกนี้มันเป็นคนยังไงครับอาจารย์
มึงคือหนึ่งในนั้นใช่ไหม
เมื่อก่อนอาจารย์ฉันก็เป็น
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนกูก็เป็นกูก็คอนเทนต์เข้าวัดเข้าวากูก็แบบว่าตลอดเวลาของกูเหมือนกันแต่มารู้สึกว่า ทำทำนี้อะไรเงี้ยอาจารย์
โพสต์ฉ่ำโพสต์ฉ่ำ
โพสต์ฉ่ำใช่อาจารย์
แต่ไม่ทำหาอะไรเลยใช่ไหม คือถามว่าผิดไหม ไม่ได้ผิดแต่ถ้ามีเจตนาในการทำสิ่งนี้เพื่อโอ้อวดโอ้อวดให้คนอื่นเนี่ยมาชมมาอนุโมทนาสาธุเราจะได้ยินดี อันเนี้ยผิดเลยเพราะมันผิดที่เจตนา เจตนาในการโอ้อวดอะไรกิเลสตัณหาหรือสันดานของตน ความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราเข้าใจคุณธรรมจริยธรรมนะเราจะไม่อยากทำเรื่องพวกนี้เลยทุกวันนี้มันเป็นยังไงรู้ไหมเวลาจะไปกินข้าว ไปเราจะเริ่มถ่ายรูปใช่ไหมโทรศัพท์แดกก่อน โทรศัพท์ได้แดกก่อนเราทุกครั้ง
จริง
อีตัวผัวเนี่ยหิวจะเป็นจะตายกูอยากจะแดกเดี๋ยวนี้แต่อีตัวเมียเป็นไงเฮ้ยอย่าเพิ่งจะมากินก่อนได้ไงตีมือด้วยนะกูจะกระโถนตีมือตัวเมียให้มันเป็นอะไรกันผัวมึงหิวจะตายอยู่แล้วมือก็จะให้โทรศัพท์จะถ่ายอยู่ได้เพราะอะไรอยากเอาไปลงว่าอะไรผัวรัก
เออ
แต่ความเป็นจริงอยู่บ้านคุณนะผัวไม่ได้สนใจเลยวันหนึ่งนี่เรียกว่าขาดความอบอุ่นจากผัวตัวเอง นี่สันดานเห็นไหม มันกำลังประจานหรือกำลังพยายามพูดถึงปมด้อยของตนเพราะฉะนั้นการที่ทำบุญตักบาตรเพราะอะไรมันกำลังมีปมด้อยในใจ เราควรจะเมตตาสงสารต่อคนประเภทนี้นะไม่ควรไปซ้ำเติมเขาเราควร อย่าใช้คำว่าแกล้งเลยจริงใจแหละจริงใจในการอนุโมทนา อนุโมทนาสาธุนะแต่ในความเป็นจริงใจมันเป็นไงมึงตอแหลเนี่ยแอบถ่ายรูปมึงนั่งสมาธิกับตัว หลีตาข้างมึงเนี้ยดูว่าตากล้องกำลังทำงานอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออ
เห็นไหม
จริง
เป๊ะ
มึงกำลังสร้างภาพเห็นป่ะเวลามึงเดินจงกรมเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมึงถูกเซ็ตหมดไม่มีใบไม้สักใบมึงเดินทางเดินจงกรมเนี่ยสะอาดสะอาดแสดงมึงกวาดก่อนเริ่มนี่ทำคอนเทนต์อีกแล้ว
ใช่ไหม
อ่ะ
ใส่ชุดทุกอย่างแต่งหน้าทำผมมึงปฏิบัติธรรมแต่แต่งหน้าทำผมเพื่อมึงเตรียมทุกอย่างเซ็ตฉากทุกอย่างดังนั้นเนี่ยเราเห็นได้อยู่แล้วว่าแต่ละคนมันโตหกตอโกหกตอแหลยังไงแต่เราไม่ต้องไปสนใจเขาสนใจที่ตัวเราเองวิธีการคือถ้าเราเห็นประโยชน์ตรงนั้นอนุโมทนาสาธุเขาแต่อาจารย์เตือนพวกเราอย่าพยายามไปทำแบบนั้นพยายามทำด้วยความจริงใจเราทำก็คือทำไม่ทำก็คือไม่ทำ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเพ้อเจ้อมันจะผิดจากหลักสัมมาวาจา เพราะเรากำลังทำในสิ่งที่ไม่จริงมันจะนอนเนื่องในสันดานในการโอ้อวดกิเลสตัณหาของตนทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการเสพคอนเทนต์เสมอเพื่ออะไรให้คนเยินยอสรรเสริญต่อเรา พยายามหลีกเลี่ยงเวลาใครลองฝืนตัวเองดูสิทำอะไรก็ได้ลองไม่โพสต์ดูสัก7 วัน มึงว่าลมแดงตายไหมตายกูว่าตายวันเนี้ยพวกมึงมาเนี่ยกูขอ7
ชักเลย
วันมึงไม่ต้องโพสต์รูปกูเลย
ไม่ได้หรอก
ไม่ต้องว่าไม่มาวันนี้ไม่มีวิดีโอ
ไม่ทันแล้ว
โพสต์ไป
อ๋อไม่ทัน
อาจารย์
แล้ว
แล้วโพสต์ไปแล้วใช่ไหม
มันโพสแล้ว
โพสต์แล้วแชร์ไลฟ์ด้วย
มันโพสไปหมดแล้วนี่มันไลฟ์ด้วยนี่มันไลฟ์กันหมดเลยเนี่ย
เห็นไหม
ใช่หมดเลย
มันอดทนไม่ไหวเห็นป่ะเพราะอะไรมันอยากอวดกิเลสตัวเองว่ามาเจอคนอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกูได้มาแล้วสักครั้งหนึ่งมันอยากอวดมันอยากโชว์เห็นไหมมันอยากโชว์คอนเทนต์ของมันเพื่อให้คนในมาอนุโมทนาสาธุมันยังดีไว้ได้เจอแล้วเหรอ นี่เห็นไหมมันพยายามโอ้อวดกิเลสตัณหาตัวเองไม่ทันจิตใจตัวเองเพราะฉะนั้นพยายามลองฝึกตัวเองดูบ้างมีสติสัมปชัญญะไม่ต้องโพสอะไรเยอะแยะไม่ต้องพยายามโอ้อวดให้ใครรับรู้ในการกระทำของเราฝึกระงับยับยั้งกิเลสในใจไม่งั้นเนี่ยแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้เรายังระงับไม่ได้เรื่องใหญ่กว่านี้ไม่ต้องพูดกันเลยเราจะไม่มีวันระงับยับยั้งความเลวความชั่วที่ยิ่งไปกว่านี้ได้เลยแค่เรื่องง่ายๆยังทำไม่ได้เรื่องใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเละเทะอย่างเดียวตลอดชีวิตนี้
ครับ จือบอ
เลิศเนาะ
จือไม่จือ
ดีเลย
จือคักๆนี่แหละ
ขอแบบขยายความนิดนึงในแง่ออนไลน์ได้ไหมคะว่าเอาจริงๆเมื่อกี้พอพูดถึงเรื่องของทำบุญลงโซเชียลใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่คนโพสต์นะแต่คนที่เสพอ่ะเองก็ต้องมีสติแล้วแพทเคยทำคลิปนี้พี่เคนโดที่พี่พูดอะถูกต้องแพทเคยทำคลิปนี้ว่าการทำบุญถ้าเราจะทำบุญน่ะมันมีสองเจตนาเราอยากจะโพสต์เพื่อให้คนอื่นมีแรงบันดาลใจไปทำบุญบ้างอันนั้นเป็นเจตนาที่หนึ่งกับเจตนาที่สองคือต้องการทำคอนเทนต์จริงๆหรือต้องการจะสร้างภาพตัวเองเพื่อจะเอาไปใช้นี่แหละในวิธีทางที่ผิดกับอีกกรณีหนึ่งค่ะแพทเคยทำอีกหนึ่งคลิปก็คือว่าแพทเห็นมี
อ่ะขยาย
การทำบุญบนโซเชียลในรูปแบบหนึ่งที่เป็นวัดเนี่ยนะคะแต่มีการยิง ad เพื่อให้คนทำบุญแพทก็เคยทำคลิปนี้ว่าเราก้าวเข้าสู่โลกยุคนี้กันแล้วเหรอในการที่เฮ้ยเราจะต้องทำบุญแต่เราถูก ad ยิงมาหาเราต้องโอนเงินทำบุญกันบน ad Facebook อะพี่เคนโด
อาจารย์ครับมันยังไงครับมันหลอนทั้งวันเลยครับแอดเนี่ยอาจารย์
ใช่
อันนี้ทุเรศทุลังที่สุด ทุเรศมากที่สุดเลยก็คือในสังคมปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่งวัดวาอารามอาจารย์ไม่อยากพูดถึงวัดเลยนะแต่มันทำไงประเด็นแล้วจะให้ทำยังไงในเมื่อมันเป็นเรื่องจริงเราก็ต้องมีการตำหนิติติงตามธรรม คือ ไปบูธโฆษณาจ่ายเงินเอาเงินที่คนทำบุญไปยิงโฆษณาให้คนมาทำบุญอีกทีหนึ่งทำไมไม่เอาเงินทำบุญนั้นน่ะไปทำบุญเลยไปสร้างเหตุปัจจัยเลยทำไมต้องเอามาเสียค่ายิง ad แล้วยิง ad เนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆกลายเป็นว่าอัดยายซื้อขนมยายเอาเงินไปลงทุนกับการยิง ad โฆษณาเพื่อให้คนเอาเงินไปทำบุญอีกทีหนึ่งเอาไปถมในสิ่งที่ไม่ควรถมตั้งแต่อาจารย์เนี่ยไลฟ์สดสอนธรรมะมาตลอด2 ปีเต็ม กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่3อย่างเต็มตัวสักครั้งหนึ่งในชีวิตอาจารย์อาจารย์ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวในการยิงแอดให้คนมาฟังอาจารย์ไม่เคยมีเลยปล่อยให้เป็นไปตามอินทรีย์บารมีของแต่ละคนใครมีอินทรีย์หรือทำบุญวาสนาร่วมกันกับเรามาเขาจะมีโอกาสได้เจอเราและได้ยินได้ฟังธรรมจากเราเองแต่ทุกวันนี้มันขวนขวายให้คนเนี่ยมานับถือศรัทธาไปยิงแอดทำให้ธรรมะของตัวเองเนี่ยมีคนมาฟังเยอะๆเพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดแชร์ สิ่งที่อาจารย์ไม่เคยทำเลยคือไปเรียกร้องหาความศรัทธาจากชาวบ้าน อาจารย์จะสร้างเหตุปัจจัยไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของมันเองปล่อยให้เป็นไปตามเหตุเดินไปตามผลของมันสร้างเหตุแบบใดย่อมได้รับผลแบบนั้นอาจารย์จะเชื่อถือแบบนี้เพราะฉะนั้นการมาสอนธรรมะและยิงแอดโฆษณาประชาสัมพันธ์การทำบุญแล้วให้คนมาเยินยอสรรเสริญด้วยการยิงโฆษณาว่าเราเนี่ยมาทำบุญวัดนี้วัดนั้นมันไม่เกิดประโยชน์และมันขวางต่อธรรมด้วยซ้ำไม่ควรทำอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นนักบุญทั้งหลายนักเผยแผ่ธรรมะหรือนักใดๆก็ตามที่ในการไปโพสต์โฆษณาประชาสัมพันธ์ในการช่วยให้คนเนี่ยมาโอนเงินเนี่ยอย่าทำมันไม่ชอบโดยธรรมให้พูดไปตามความเป็นจริงคนมีศรัทธาเขาจะมาทำเองคนมีโอกาสเห็นแสดงว่าเราทำอินทรีย์บารมีในเรื่องนั้นมาถ้าไม่เห็นก็ตามนั้นบริจาคได้แค่ไหนเอาแค่นั้นรู้พอประมาณในกำลังของตนอย่าไปขวนขวายเอาเงินเอาทองไปยิงแอดยิงโฆษณามันไม่ได้มันผิดหลักธรรมอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าไม่ทำและโดยเฉพาะที่สุดธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของฟรีอย่าไปเอาเงินเนี่ยล่อตาล่อใจคนเข้ามาอย่าไปแสดงปาหีไปทำให้คนอยากตื่นเต้นกับธรรมะแล้วเรียกร้องเนี่ยเอาคนเนี่ยมาฟังธรรมเยอะๆไม่เกิดประโยชน์การจะได้ยินได้ฟังธรรมต้องเป็นไปตามอินทรีย์บารมีของผู้ฟังและเป็นไปตามอินทรีย์บารมีของผู้พูดในการสอนธรรมนั้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยขอให้เราเข้าใจตามบริบทนี้ด้วย
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนมากดีมาก
ครับ อาจารย์อีกคำถามหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าอาจารย์ก็คืออาจารย์แต่คราวนี้อาจารย์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมันเยอะมาก
ค่ะ เยอะมากนี่ไง
เยอะมากเยอะ
อาจารย์หนึ่ง
อาจารย์และนามสกุลที่เราจะเห็นก็คือบารมีนาคราชหรือนาคราชอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่สิ่งที่ดีก็ว่าดีนะครับทุกคนไม่ได้ว่าเกี่ยวกับพญานาคพญาครุฑอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้มันมีคนลุกขึ้นมาเป็นอาจารย์โดยใช้นามสกุลพญาครุฑพญานาคพญายักษ์ศรีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอาจารย์
อ๋อ ใช่
มองว่าสังคมมันไปถึงขนาดนี้แล้วหรือว่าจะต้องมีอาจารย์เยอะขนาดนี้แล้วไม่ใช่ว่ามีคนไม่ตามนะอาจารย์คนตามเป็นหมื่นเป็นแสนนะอาจารย์
เยอะมากด้วยจริงๆ
มันต้องเตือนสติกันไหมหรือว่ามึงอยากเชื่อมึงก็เชื่อไปอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
แล้วแต่ความโง่ของมัน ก็มันโง่เองจะโทษใครอ่ะ บางคนเนี่ยชอบพูดว่าอะไรทำแล้วสบายใจอาจารย์มึงจะไปยุ่งอะไรกับเขาเงินเขาไม่ใช่เงินมึงอาจารย์ ดังนั้นเวลามึงโดนหลอกมึงช่วยกรุณาโง่อยู่ในบ้านมึงเงียบๆอย่ามาให้นักข่าวในโซเชียลช่วยมึง แต่ปัญหาทุกวันนี้เวลาโง่แล้วเกิดอะไรขึ้นรีบล้อมแร่แหกกระเชิญให้ทนายช่วยให้สังคมช่วยให้นักข่าวช่วยเพราะอะไรตัวเองโดนหลอกโดนหมอดูร่างทรงหลอกโดนหลอกโดนเงินไปเยอะแยะล่าสุดข่าวก็มีอยู่สิงโตนาเนีย66 ล้าน
อุ้ย
เออ
จริงค่ะ
ทุกวันนี้คือ100 กว่าล้านแล้วมันมาอ้างว่าอะไรมันทำฮวงจุ้ยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันทำเพื่ออะไรมันบอกว่ามันป่วยรักษาไม่หายมันเลยให้ซินแสหมอดูมาช่วยดูให้หน่อยแก้ให้หน่อยว่ามันจะทำให้หายยังไงลักษณะแบบนี้
ใช่
มันก็เอาเงินไปจ่ายเขาถึง66 ล้าน สุดท้าย66 ล้านนั่นนะกูจะบอกให้ถ้ามึงเอาไปหาหมอมึงหายไปนานแล้ว ป่านนี้มึงไม่ตายด้วยซ้ำได้ยาอายุขนาดตั้ง66 ล้านนะมึงถ้ารักษาตัวเองอ่ะมึงแข็งแรงยังตายกูบอกให้ไม่ต้องมานั่งเจ็บกระสอบกระแสเพราะอะไรเพราะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยแต่ดันเอาไปซื้อสิงโตดันเอาไปแก้อะไรกระดูกผีสางนางไม้อะไรเอาไปแก้ฮวงจุ้ยประตูหน้าต่างหมดเงินหมดทองไปให้ตายมึงก็ไม่หายโรคอยากหายโรคไปหาหมอที่โรงพยาบาลรักษารอบแรกไม่เจอโรคก็ไปหารอบสองรอบสามรอบสี่เปลี่ยนหมอไปสิเดี๋ยวก็เจอไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันเสมอเราจะป่วยเป็นเบาหวานอาจารย์พูดเสมออะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของเบาหวาน ก็กินน้ำตาลเยอะใช่ป่ะ เราอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการป่วยเป็นโรคไตก็กินเค็มเยอะถูกป่ะหรือกินวิตามินยาอะไรต่างๆจะทำลายไตมันมีเหตุปัจจัยไม่ใช่เกิดขึ้นเองลอยๆแต่ทุกวันนี้เราลอยไงเมื่อเราลอยเราหาเหตุผลไม่ได้เราก็เลยอะไรโดนความกลัวเข้าจู่โจมแล้วคอนเทนต์ในโลกทุกวันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่สร้างความกลัวให้เรา ปีชง เนี่ยใกล้แล้วมกราคมกุมภามึงเตรียมตัวปีชงจะมาแล้วมึงเริ่มจะไปทำพิธีปัดตรงปัดตัวปัดหอยปัดหำปัดอะไรของมึงก็แล้วแต่เนี่ย
ปัดไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ
ก็เวลาเอาหูปัดตัวเวลาปัดปีชงปัดอะไรมันปัดตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าแล้วกูถามจริงๆอาม่าอากงอายุ90มึงจะปัดตั้งแต่หัวจรดเท้าเท่าอายุตัวเองมึงว่าอากงอาม่าเป็นลมตายคาวัดปัดชงแล้วกูถามแค่เนี้ย มันจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปปัดตัวนักหนาอายุ90มึงว่าจะปัดปีชงยังไงต้องปัด91ที ตายก่อนเป็นลม สุดท้ายแล้วเป็นยังไงมันเป็นความเชื่อไร้สาระปัญญาอ่อนไม่เกิดเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีหลักเหตุหลักผลแล้วเราบอกว่าปีชงจะทำให้อะไรชีวิตเราตกต่ำการงานไม่รุ่งโรจน์ไม่ประสบความสำเร็จชีวิตในปีนั้นเราจะแย่ก็เกิดความอะไรกลัวเมื่อเกิดความกลัวเข้าจู่โจมเราก็เริ่มหาที่พึ่งผิดๆด้วยการไปทำอะไรสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้ดวงชะตาแก้กรรมทำพิธีไปหาหมอดูร่างทรงเพื่อให้เขาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแบบนี้ให้เรา คำถามคือใครเป็นคนสร้างความกลัวให้เรา ซินแสหมอดู แล้วเรากลัวเพราะใครซินแสหมอดูแล้วเรากลับไปศึกษาใครปรึกษาซินแสหมอดูที่เป็นคนบอกความกลัวเราแล้วเราแก้ไขด้วยวิธีการหรือไปซื้อเครื่องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจากใครซินแสหมอดูคนเดียวกันหมดเลยที่ทำให้มึงโง่ สุดท้ายเป็นไงแก้ไขความเห็นผิดของตัวเองไม่ได้นำมาสู่ความอะไรเสียเงินเสียทองหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ยังโง่ต่อไปฉลาดไม่ได้แต่เมื่อวันหนึ่งเรากลับมาศึกษาในหลักคำสอนพระเจ้า เมื่อมีความกลัวเข้าจู่โจมความกลัวเข้าจู่โจมกลับไปหาหลักคำสอนกลับไปหาที่พึ่งที่ถูกต้องคือหลักสัจจะความจริงของพระเจ้าการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจเมื่อเรากลับไปหาตัวนี้นี่สิการแก้ไขความทุกข์อย่างแท้จริง ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ศึกษาธรรมะกับอาจารย์อาจารย์ไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวฟรีหมดทุกอย่างจัดปฏิบัติธรรมเดือนละ 4,000 คน 7-8 ธันวานี้อีก 4,000 คนอาจารย์ไม่เคยให้ใครเสียเงินแม้แต่แดงเดียวเพราะธรรมะของพระเจ้าต้องสอนฟรีอาจารย์เป็นคนจัดแจงจัดการให้หมดมีเจ้าคงเจ้าภาพหาเจ้าคงเจ้าภาพมาดูแลพวกเราไม่ต้องทำกิจการงานใดทำหน้าที่ของตัวเองในการได้ยินได้ฟังแล้วนำธรรมนี้ไปปฏิบัติตัวเองให้ได้แล้วเราจะมีความสุขได้มากที่สุดในปัจจุบันเลย
โอ้โหชัดเจนมากชัดเจนมาก
ชัดเจนมากเลิศ
เวลาอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ล่วงเลยเวลามาแล้วแต่ทุกคนก็คือแบบเอาอีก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 อาจารย์คงก็เหนื่อยเป็นนะพวกมึง
งั้นเดี๋ยวเรา จะขยายความอันนี้จากสิ่งที่เราเป็นวิทยาศาสตร์แล้วกันเนาะเพราะอาจารย์พูดเรื่องธรรมะใช่ไหมคะเมื่อกี้ดีมากเลยพูดเรื่องวิทยาศาสตร์นิดนึงในฐานะที่เป็นกูรูที่ปรึกษาเนาะด้านจิตวิทยามนุษย์เนี่ยหลายๆคนเรียนกันจะรู้ว่าเวลาไปดูหมอค่ะมันมีคำสั่งให้เราเชื่อในทางวิทยาศาสตร์มันบอกแบบนั้นนะคะพูดกับสมองเราพูดกับความเชื่อของเราบอกว่าดวงตกคำว่าดวงตกทำให้เรารู้สึกไงคะใจตกเพราะว่าเราเชื่อไงเขาพูดปุ๊บเราเชื่อจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเราไม่เชื่อ
ฮะ ฮะ
แล้วเราคิดว่าไม่จริงหรอกดวงเราไม่มีทางตกเราเชื่อมั่นในตัวเราเองมากกว่าเราจะไม่มีทางไปหาหมอดูหรือให้เขาไปแก้กรรมอะไรเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เพราะในทางของการตลาดเช่นเดียวกันนะคะแพทเองก็ทำคอนเทนต์บนความกลัวแต่เป็นความกลัวแบบไม่ได้ไปทำร้ายใครนะคะความกลัวเช่นวันนี้ Facebook ล่มแล้วจะต้องทำอย่างไรแล้วเราก็บอกวิธีการแก้ไข ให้เขาในคลิปนั้นคลิปเดียวเลยแต่เขาจะดูเราเพราะเขาเกิดความกลัวว่าถ้าเขาไม่ดูจนจบเขาจะแก้ไขปัญหาไม่ได้ นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราทำคอนเทนต์ในเชิงสร้างความกลัวแต่มีวิธีการแก้มันเลยจบในคลิปเดียวทีนี้ในการที่เราจะเป็นผู้บริโภคแล้วเลือกเสพอย่างเมื่อกี้ที่พี่เคนโดพูดว่าอาจารย์เยอะมากเลยเราจะเลือกยังไงทุกอาจารย์เลยค่ะอาจารย์ TikTok ก็เยอะค่ะทีนี้เราจะเลือกยังไงล่ะคะเราก็เลือกตามสิ่งที่อาจารย์เบียร์บอกแหละถ้ามันมีเหตุและปัจจัยครบในคนคนเดียวอะว่ามันเกิดเรื่องนี้มาแล้วคนคนนี้สามารถหาทางแก้ไขให้เราได้ในแง่ของเราฟังด้วยสติด้วยนะคะแก้ไขแบบเฮ้ยไม่เอาผลประโยชน์เว้ยคนนี้ดูแล้วไม่มีผลประโยชน์เราใช้สัญชาตญาณของเราอะค่ะในการเสพว่าคนคนนี้ดูแล้วน่าจะก่อนแล้วกันนะคะเพราะเราไม่สามารถบอกได้ว่าคนบนโลกออนไลน์ทุกคน ทำคลิปที่ดีแล้วเขาเป็นคนดีไม่ใช่นะคะแพทอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้ค่ะแต่พูดคลิปแล้วดูดีเห็นไหมคะแต่เราอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเสพแล้วก็ใช้สติของเราแล้วเลือกเสพแบบกลางๆค่ะอะไรมีประโยชน์ก็เก็บอะไรไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าไปทำตามแล้วก็พยายามอย่าไปเสพสิ่งที่มันเป็น toxic มากเพราะว่าการเสพ toxic ทุกวันก็นำพาให้ชีวิตเราตกดวงตกได้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริง
ต้องเลย เสริมธรรมะพระเจ้านิดเดียว
ครับ
เวลาเราจะเลือกอาจารย์เราจะเลือกอาจารย์ยังไงเวลาฟังเขาเราดูที่คุณธรรมจริยธรรมว่าเขาสามารถปฏิบัติได้ตามสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า ทั้งต่อหน้าและลับหลังถ้าเขาทำไม่ได้มีอะไรก็หลบหลบซ่อนๆตลอดเวลาแสดงว่ามันมีอะไรซ่อนเร้นปิดบังอยู่ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าลูกศิษย์อยู่หลังลูกศิษย์ต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนได้เหมือนกันเพราะเขาปฏิบัติได้แล้วจะไม่มีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในหลักคำสอนของเขา อีกกรณีหนึ่งเวลาได้ยินได้ฟังเมื่อกี้พูดไปแล้วย้ำอีกทีหนึ่งเวลาได้ยินได้ฟังอะไรจากใครก็แล้วแต่อย่าเพิ่งรับรองว่าผิดว่าถูกต้องและอย่าเพิ่งคัดค้านว่าผิดให้รับคำนั้นไว้ไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าถ้าเข้ากันได้กับหลักคำสอนขึ้นชื่อว่าเขาจำมาถูกต้องให้เอาคำนี้ไปปฏิบัติตามได้เลยแต่ถ้าขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่นกับหลักคำสอนและหลักเหตุหลักผลให้โยนทิ้งคำนี้เสียเลยเพราะว่าไม่มีเหตุมีผลให้เข้าใจเลยว่าเขาจำมาผิดให้ละทิ้งคำนั้นเสียนี่หลักเกณฑ์หลักการในการพิจารณาตามคำสอนพระเจ้า
คือผมก็จะมีแนวคิดผมแบบนี้ไม่รู้อาจารย์ไม่รู้ถูกหรือเปล่า คือผมจะนับถือเฉพาะของฟรี คือถ้าเกิดคนเอาพระมาให้ถ้ามึงคิดเงินกูกูไม่นับถือแต่ถ้ามึงให้กูฟรีกูนับถือ
อ๋อ
เออเออเออ
มีเหรียญพญานาคมาให้ถ้ามึงคิดตังกูกูไม่นับถือถ้ามึงให้กูฟรีกูเอาขึ้นหิ้งแล้วกูนับถือ
เออ อ่
อ่ะ
หรือ
า
กูให้ฟรี
กูนับถือ หรืออาจารย์คนไหนเก็บเงินกูไม่นับถือ
เธอ เออเข้าใจ
เนี่ยอาจารย์เบียร์เขาไม่เคยเก็บตังค์อะกูก็นับถืออะ
เออ
ใช่ไหมไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่านับถือทุกอย่างที่เป็นของฟรี จริงๆอะไรเสียตังค์ไม่เคย
ก็ได้ก็อาจจะเป็นเกณฑ์วัดได้อย่างหนึ่ง
ใช่ไหม
ฮะ เกณฑ์ได้เกณฑ์ได้นะฮะ
เกณฑ์ได้ค่ะ
อ่ะเวลาก็ล่วงเลยมาวันนี้เราใช้เวลากับอาจารย์เยอะมากๆเลยนะครับงั้นช่วงสุดท้ายครับอาจารย์อยากให้สิ่งที่อาจารย์อยากจะพูดกับบรรดาโหเขามากันไกลนะอาจารย์มีจากต่างประเทศก็มีด้วยนะอาจารย์
อ๋อ
มากันไกลมากนะครับบางคนเนี่ยมาจากภาคเหนือใครมาจากภาคเหนือบ้างครับยกมือให้อาจารย์ดูภาคเหนือนะฮะภาคใต้ภาคใต้นะฮะภา
ภาคใต้ภาคใต้
คใต้ก็มีภาคกลางภาคกลางน่าจะเยอะหน่อยนะฮะแถวภาคกลางนะครับต่างประเทศอยู่ไหนฮะที่เคยคุยกันต่างประเทศนะต่างประเทศก็มีมาด้วย เยอะมากเลยครับอาจารย์
อีสานล่ะคะอีสานล่ะคะ
อีสานบ้านเฮ้าอยู่ใสครับอีสานบ้านเฮ้าโอ้เต็มเลยครับ
โอ้ยแน่นเลย
คงมีคนอยากจะได้บางสิ่งบางอย่างที่เป็นกำลังใจอะครับอาจารย์เพราะว่าทุกวันนี้ โลกมนุษย์อะแต่ละมือแต่ละเดย์อะไรก็ไม่รู้อาจารย์ วันนี้อีกอย่างพรุ่งนี้อีกอย่าง วันนี้เรามีกำลังใจพรุ่งนี้เราจิตตก คือมันเป็นอะไรที่มันเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผมว่าหลาย ๆ คนอยากจะได้กำลังใจดีๆ การประคองจิตใจดีๆ ครับอาจารย์ให้เราผ่านพ้นในช่วงที่แต่ละมือแต่ละเดย์นะอาจารย์ที่ยังก็บ่ฮู้ครับอาจารย์
การมีสติสัมปชัญญะสำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าบอกว่าวาจาสุดท้ายของพระองค์เนี่ยให้พวกเราเนี่ยอย่าตั้งอยู่บนความประมาท ธรรมก็ดีวินัยก็ดีเนี่ยจะเป็นศาสดาสืบต่อไปเมื่อการล่วงไปแห่งเราตถาคต ดังนั้นศาสดาเราไม่ใช่สิ่งอื่นแต่คือพระธรรมคำสั่งสอน และเราต้องนำพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มาใช้ในชีวิตแล้วต้องใช้อย่างตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ถ้าเราอยู่บนความประมาทชีวิตเราจะเดินสู่ความเสื่อมจะเดินสู่ความตาย ขอให้เราทุกคนเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนเป็นที่ตั้งอย่าไปเอาอย่างอื่นอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ของพระองค์อย่าไปเอาอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของเราอย่าไปแสวงหากำลังใจภายนอกขอให้แสวงหากำลังใจภายในคือการมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวเองอยู่ในปัจจุบันขณะนั้น ถ้าในขณะใดเรามีสติพลั้งเผลอไปในขณะนั้นแล้วเราไปจมอยู่กับอดีตไปติดอยู่กับอนาคตเราจะเริ่มมีความทุกข์ทุกข์จากการที่เราเคยล้มเหลวในการใช้ชีวิตในอดีตทุกข์จากการเดินไม่ถึงอนาคตในข้างหน้าเพราะไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าเรามัวแต่ไปจมอยู่กับเรื่องพวกนี้ไม่เอาสติอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะหาความสุขในปัจจุบันไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะเท่านั้นไม่ให้ไปกังวลถึงอดีตและไม่ให้ไปหวนหาถึงอนาคตโทษทีไม่ใช่ไปกังวลอยู่กับอดีตอย่าไปหวนหาถึงอนาคตว่ามันจะเป็นจะตายยังไงเดินไปตามเหตุตามปัจจัย รับสภาพตามความเป็นจริงในการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองให้ได้ยอมรับการกระทำของตัวเองให้ได้ถ้าเรายอมรับการกระทำตัวเองได้ให้เริ่มต้นมีสติแล้วเริ่มเอาคำสอนพระเจ้ามาพัฒนาศักยภาพตัวเองมาเปลี่ยนแปลงการกระทำและสันดานของตัวเองอย่าไปเที่ยวเรียกร้องให้ใครมาแก้ไขเพื่อเราแต่ขอให้เราเรียกร้องตัวเองเพื่อการแก้ไขให้ตัวเองดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นขอให้เราใช้คำสอนพึ่งตนพึ่งธรรมมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่และฝากสุดท้ายขอให้เราทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลศึกษาภาคเพียรในหลักคำสอนพระเจ้าเร่งในการทำความเพียรการเกิดเป็นมนุษย์ที่เรานั่งกันอยู่ทุกวันนี้มันไม่ง่ายในการเกิดอย่าสร้างเหตุปัจจัยในการทำเลวทำชั่วให้ตัวเองไปเกิดในนรกเดรัจฉานและเปรตขอให้ตัวเองทุกคนเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยในการกลับมาเกิดเป็นคนหรือไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ จำกุศลกรรมบท10ให้แน่นความประพฤติทางกายวาจาใจแล้วพยายามแก้ไขตัวเองให้ได้ ถ้าเราทำได้คนเดียวที่มีความสุขที่สุดคือเราไม่ใช่ใครอยากจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นให้มีความเข้าใจตามเราเริ่มต้นจากการยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนเมื่อประโยชน์เกิดขึ้นแก่ตนเองได้แล้วถึงจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นได้แม้จะอยากยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นก็ต้องกลับมาเริ่มต้นยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนแล้วเราจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ทำตัวเองให้ดีค่อยบอกสอนคนอื่นแก้ไขตัวเองให้ดีค่อยแนะนำบอกกล่าวคนอื่นเพราะนั้นก็ฝากให้พวกเราเร่งทำความเพียรปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสา
สา
ธุอนุโมทนา
ธุ สาธุสา